เดิน
อยู่ไหนอะ
เดินไปทางนี้ เอส เพลงอะไรวะเนี่ยไม่ว่าเปิดเลย ติดไปเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ย มาแล้วมาแล้ว เพิ่งจอดมาหมาดๆนะฮะ
ไปทั้งวัน
ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำมา
เนี่ย
ซื้อน้ำมาอั่น
ไม่หมด
เนี่ยแพ็คละยี่สิบห้าบาทหนึ่งไหม
เดี๋ยว
เออ ข้อยซื้ออยู่ข้างทางมาข้อยซื้อมาสี่แพ็ค
เอามาให้อากินหน่อย
แม่น
โอ้ขอบใจมาก
ไปซื้อมาบ่แม่นสี่แพ็คแปดแพ็ค ดีว่าไปซื้อกินขวดละสิบบาทเนาะ ซื้อกินเอาขายนำงานนี่เขารวยตัวสันนี้ขายน้ำเปล่าซื่อ
นี่ว่า
นี่มันบ่อันเนื้อเมื่อวานนี่ที่อัน
อันเนื้อควายเนื้อควายสวัสดีครับ
ฮะ
เด้อ
ยี่สิบห้าบาทเอาเขากลับไปรับยี่สิบห้ามาขายต่อสามสิบ แม่น
โอ้ยตายแล้วมด มดมันขึ้นซีนไหม
ไปไสมาก่อนไปหาหลวงปู่สุขมาติ
ไปหาหลวงปู่สุขอยู่
เอาคือสตาร์ทรถไว้คือบ่ทันดับ
ยังบ่ทันดับมันหัวกระแลนมาใหม่ๆ
อ๋อวอร์มเครื่องเอาหมดคือจอเจ้าตากไว้ไสอ่ะ
ตากไว้ถึงรถปั่นไฟก็ยังมีมดขึ้นอยู่
บ่ เอาพี่บาสเอา
โอ้
เดี๋ยวหนูตีนกล้วยตากแห้งเรียบร้อยแล้ว
ทอดสุดตัว วันนี้ก็ซื้อมาอีกอยู่เพราะว่าอัน
เอาข่อยเห็นอยู่ข่อยกายอยู่น่าจะเป็นร้านเดียวกันก็เจ้าแน่นอนน่ะที่ว่าอยู่แยกเห็นบ่
ใช่ใช่
ทางว่าหอยต่างๆเลย
มองนั่นล่ะมันจะมีไอ้เนื้อเนื้อควาย
แม่น
เบิ่งดู
น้ำแข็ง
ไอ้ซื้อน้ำแข็งไว้อะ
เออ
ผู้ใดมันลักเอาไปแล้วเอาน้ำเปล่ามาเปลี่ยนไปนี่
ฮะ โอ้ยโจทย์อันยากอยู่ดอก
ไอ้ใส่นี่ไว้แม่
เนาะแต่มันจะมาหลักอาสาน้ำแข็งก็คือ
เอาน้ำแข็งไปแล้วเอาน้ำเปล่ามาแทนไว้วะนี่ไหม
คุณทางคุณก่อไฟแล้วเดี๋ยวตั้งน้ำมัน
เด้อ
แข็งเอาเด้อเด้อ ยังพอ มะม่วง <laughs> อยู่หันก็มีบักม่วงเด้อเอ็นมอดเดี๋ยวม่วงน้ำดอกไม้แซ่บแซ่บ แม่นบ่ แม่น เด้อ
ปาด
มาต้องถอด
เอาไปทอดเด้อ เอา
อ๋อต้องถอดเลยล่ะต้องถอด
โอ้ยลืมเสื่อน โอ้โอ้โอ้ร้านนี้สิมีอยู่เดี๋ยวจะออกไปซื้อ
เนี่ย
กระป๋องแก๊ส
ขายอยู่
นี่ไหมเอามาใส่ไอ้
อ๋อใส่เตาแก๊ส
แก๊สกระป๋อง
น้ำแข็งเสียมาตี
แกงเสีย
โอ้ถือว่าสูบางอย่างเสียซ้ำ
แม่น
แดดเลี่ยไปเบิดแล้ว อันนี้อีกโลนึงบ่เนี่ย ซื้อมาเติมบ่
ซื้อมาตื้ม
อันนี้สดสดบ่สิเฮ็ดหยังกินเนี่ย
สดๆก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละ มันจะกินได้โดนไหม
อ๋อ ไปตากแห้งดีกว่าเนาะ
ควายเนื้อควายแท้
คุณแม่ติ้งยังพยุนเราก็ได้หยังมา
เอาเขียงบ่ เขียงนี่นี่
เอาเสียงบ่เฒ่า
ขอแสดงว่ามาหอดงานเราจะขี่รถไปที่หลังวันนี้ไปน้ำกัน
แม่น
แม่นก็มากินข้าวกินน้ำจนอิ่มพุ่น
ไกลบ่ไกลบ่ไปไกลบ่
ไกลเติบแล้ว
เจ็ดสิบโลแล้ว
เออ
ไปกลับไปเหยียบสองร้อยพุ่นละ
ไกลจนเมียแย่แล่ เสื้อเปิด
ฉันเดี๋ยวพักกันในนอนซ้ำ
นั่งกับพ่อคุณนางบ่บ่ได้นอนเลย
บัว นั่งฟังธรรมะก็ทั้งหลับ
ถ้านอนมาแล้งเอาเปิดท้ายได้บ่นี่อ้าย
นั่งนั่งอันฟังหลวงพ่อแล้วเทศน์เทศน์อันปริศนาธรรม
บ้าดอีหยัง
นั่นน่ะบักม่วงสุกกับผัดมีกินแม่เปา
เออ
เราพัดมีมาใส่หนึ่งพอ
มวยตุ๊บบัดนึงแหมหลับ
นี่ละนี่ละอันอาม่าจะพุ่นละ
กำลังกินดีๆเลยตอน
กินกินกินแต่ว่ามันออกสม
เอา
แม่กินซ้ำค่ำเขาเจ้าใส่
สิบูดบ่เนี่ย
อืม
สมโพด
เขาเจ้าดีดีเลยเถอะว่าจะไปเห็นบ่
มีโคราช
ออกมาแต่ในบ้านได้ยินข่าวว่าเขาไปมาผัดหมี่สู้กินได้นี่
บอก
เจ้าดี
ว่าจะไป
เรียนตำนาตำหลังหาแนว
ตำหน้าตำหลังยันแต่เขาบ่ได้กิน
เอฟ ซีเนาะ
เอฟซีเฮานี่แหละ
งานวัดกับงานบางอย่างนี้เนาะกินในวัดบักหลาย
เอฟซีสาวน้อยหลายหลายแหม
แม่นเบิดเนาะ
หลายตัวอ้าย
ลองเบิ่งหั่นล่ะ
อ้ายไปร้องอยู่ไอ้สุพรรณบุรีแหม
ได้ย้อน เอฟ ซี เฮาดิ
ย่างทวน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 มา
เอฟซีเก่าๆเฮาก็บ่ปานใดเท่าใดก็มีอยู่แต่ว่าแบบบ่เท่าใด
เอาแบงค์ห้าร้อย ไว้ทั้งในแบงค์ยี่สิบแหม
เสี่ยง
เออแบบว่า
บางคนห่อให้เด้ย่อให้จั่งซี้
อืม
ย้านพี่น้องเห็น
ก็นั่นล่ะประมาณนั่นล่ะ ว่าจะเอาแบงค์ห้าร้อยให้โจ้งๆก็ย้าน
ไฟเขาอยู่ไสแน่ล่ะเฒ่าบัดที่นี่ว่ามันมันเต็มบ่ละติเขาสิบ่ได้ไปขออนุญาตถอดออก
เอาไฟเห็นบ่ มันก็สิได้ใช้ไฟเห็นบ่ ต่อเด้เฮาต่อมาพุ่น
นั่นเดี๋ยวเพิ่นก็พ่วงมา
นี่ได้จังได๋เขาบ่ทันเห็นน้องอีหลงเพิ่นผู้มาลัยตัวแม่นบ่
โทรถามมัน โทรถามเสียบี
ก็บ่เป็นหยังดอกก็ให้เพิ่นใช้ไปก่อน บ่ยากดอกต่อต่อมานี่มันจะต่อจั่งใดล่ะฮึ
เขามีอีกอยู่แต่ว่าของตัวมีเข้าไปบ่มีสายเดียวตัวนี้อยู่
บ่มีล่ะมีสายเดียวนี่ล่ะ
นั่นแหล้ว
ใส่
เอ่อบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะไปซื้ออยู่นี่จะไปซื้อไอ้นั่นนำกระป๋องแก๊สนำ
เอา ซื้อหยังจะไปซื้อหยัง
กระป๋องแก๊ส
บ่สิไปซื้อหยังอีกสายไฟติ
สายไฟ
ซื้อมาหยังสายไฟ
ไปมาไว้แต่พ่วงใส่ตั้งหากของเราเป็นสายยาว
เอาสายไฟพอยืมสายไฟพอบ่ยืมก่อนก็ได้อยู่ในรถ
เอามาใส่ก้อนก็ได้
แม่นบ่ทันใช้อยู่บ้านเย็นมันยืมร้อยหนึ่งสาย
โอ้สันติม่วนแท้วะ โอ้ยเนาะ เป็นแฟน กับเขา
หนึ่งมาเสียบน้ำเฮานี่ไปเสียบปลั๊กอันนี้ นี่ก็ถอดปลั๊กนี่อ้าย นี่ ก็เสียบอันนี้ออกเอาไปเสียบลงเฮาแหม่จะเข้าใจปะ แล้วเอาไปเสียบเฮา
โอ้ เออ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 
ไอ้แล้วหุ่นจังสายไฟไล่สอง
โอ้แต่เก็บเก็บง่ายดีเด้อเนาะ แบบนี้ไหม
ม่วนม่วน
ไปเสียบเข้าไปที่บ่ล่ะ
โอ้แม่นแม่น
จบ จบแล้ว
จบเลย
ง่ายง่าย ผ่าน บักเงาหนึ่ง
ก็คิดตั้งว่าโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่างไปซื้อก็ได้ผมบ่ไกลดอกเอาไว้ข้างในเพราะว่า
คืออหย่าง
เดี๋ยวก็ลืมซะเด้อล่ะ
คืออหย่างก่อน คือป้องแก๊สเลย
ซื้อกระป๋องแก๊สกับซื้อสายไฟมาพ่วงอีกรอบนึง
เอามาฟังอีกเล็กๆ
สายหน่อยๆอยู่บ้านนั่นหลายโพดดอกสายไฟก็ได้
เอาไปยังมาอยู่บ้านเนาะอยู่นี่มันต้องใส่วะ
บ่ได้เอามา
เอาคือห่อนอีกแล้วนะ
นอนเนาะ เดี๋ยวเอาพัดลมขึ้นไว้ข้างเทิง จะได้ไปพ่วง
รถอันนี้ประสงค์เนาะ เป็นทุกอย่างแล้วหยุดแล้วอยากกันนี้
เอาแม่กินแบบนี้น่ะ
บอบอเอากระป๋องแก๊สเบิด นี่แล้วใกล้ๆ
จะซื้อลังอันนี้อีก